นี่นี่นี่พวกเธอรู้ไหมว่าข่าวในห้องเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยตอนเนี้ยดังมากๆเลยนะก็นั่นนะสิมีคนบอกว่ากลางคืนเนี่ยนะได้ยินเสียงดนตรีเนี่ยก็ดังขึ้นมาเองน่ะบางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงเปียโนเนี่ยเล่นเองด้วยนะเธอฮะจริงเหรอทำไมฉันเนี่ยไม่เคยได้ยินข่าวแบบนี้เลยล่ะเอแต่ว่ามันจะจริงเหรอเธอเออฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะโมเอจังเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเนี่ยเอาคลิปวิดีโอเนี่ยมาลงใน Facebook เลยล่ะเธออยากดูไหมล่ะฉันน่ะนะไม่กล้ากดดูเลยล่ะจริงด้วยฉันเองก็ไม่กล้ากดดูน่ะมันน่ากลัวนะเธอจะบอกว่าบางคลิปเนี่ยนะก็มีเงาผู้หญิงเนี่ยกำลังเล่นเปียโนอยู่จริงๆนะจ๊ะหืมก็น่าสนใจอยู่นะจะบอกว่าข่าวลือที่พวกเธอเนี่ยพูดถึงอยู่เนี่ยฉันเองก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยล่ะฉันคิดว่านะถ้าเราเนี่ยอยากรู้ความจริงว่าไอ้ข่าวลือที่เกี่ยวกับห้องดนตรีโรงเรียนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าฉันว่าพวกเราเนี่ยควรจะมาพิสูจน์ด้วยกันนะจ๊ะเห็นด้วยปะอืมไม่อ่ะฉันไม่อยากมาลองดีหรอกนะถ้าเธออยากจะมาลองดีอ่ะเธอมาคนเดียวเลยอ่ะฉันขอเซบายจ้าเออฉันก็เหมือนกันนะโมเอจังฉันว่าเธอเนี่ยอย่าไปลองดีเลยดีกว่านะอืมคลิปวิดีโอพวกเนี้ยยังไงแล้วอ่ะก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแหละฉันเชื่ออย่างนั้นนะโห พวกเธอเนี่ยปอดแหกชะมัดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะลุยเดี่ยวเองอย่าส่วนพวกเธอนะคอยดูเลยว่าข่าวลือที่มันดังอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นก็ได้อย่าแล้วก็ถ้าเจอนะฉันน่ะจะถ่ายวิดีโอเนี่ยมาให้พวกเธอดูแล้วกันนะอย่าโอเคปะหูยโมเอะจังเธอนี่มันใจกล้าจริงๆเลยนะยังไงก็ระวังตัวด้วยนะเธอโอ๊ยชิวอย่าไปเถอะพวกเรานี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยเราเนี่ยมายืนเมาท์มอยกันตั้งนานเนี่ยเดี๋ยวคุณครูก็เช็คราคาหรอกไปเถอะได้สิ เอาล่ะรีบเคลียร์การบ้านดีกว่าคืนนี้จะได้ไปแหกความจริงนะคะว่าไอ้เรื่องข่าวลือที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับห้องดนตรีในโรงเรียนเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะจ๊ะแต่เชื่อเถอะนะว่าไอ้ข่าวลือพวกเนี้ยยังไงแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องโกหกแน่นอนฉันเนี่ยนะอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งนานน่ะไม่เคยได้ยินข่าวอะไรอย่างนี้เลยอะเฮ้ยเสร็จสักทีคือเท่าที่โมเอะจังนะคะไปหาข้อมูลในเน็ตมานะคะเขาบอกว่าทุกเวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะก็จะมีเสียงดนตรีเนี่ยดังออกมาจากในห้องดนตรีนะคะแต่ว่าที่น่ากลัวก็คือมันจะมีผู้หญิงคนนึงค่ะที่เขาเนี่ยกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่นะคะแล้วก็เป็น ผู้หญิงที่ผมยาวมากๆด้วยนะคะและนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราเนี่ยนะจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูความจริงกันนะคะว่ามันเป็นข่าวที่แต่งขึ้นมาหรือว่ามันคือเรื่องจริงนะจ๊ะไปค่ะไปโรงเรียนกันเวลาที่เราเนี่ยได้ออกจากบ้านนะคะคือห้าทุ่มนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าเวลานี้เนี่ยจะเป็นเวลาที่สำคัญมากๆเลยนะคะไปจ้ะเราจะมาปั่นจักรยานแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยนะอยู่ใกล้บ้านของเรานะคะทุกคนโห แล้วคือมืดมากๆเลยนะคะถามว่าเรากลัวไหมก็กลัวนะคะแต่ก็เพื่อความจริงนะคะโอ้โห มืดชะมัดเลยนะโมยจังเธอนี่มันทั้งใจกล้าจริงๆเลยนะจ๊ะเอาล่ะแหมก็เราเนี่ยเป็นคนพูดแล้วนี่คะว่าจะมาพิสูจน์แทนคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามถอยนะจ๊ะเดี๋ยวนะ ห้องดนตรีของโรงเรียนเราเนี่ยเหมือนว่าจะอยู่บนชั้นสามเลยนะคะโหยแล้วคือชั้นสามเนี่ยนะก็มีเรื่องราวลี้ลับเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับโรงเรียนซากุระค่ะซึ่งปอเองก็เคยพาเพื่อนๆนะคะมาพิสูจน์แล้วใช่ไหมโอ้ยอะไรมันจะมืดขนาดนี้โอ้โห ทุกคนค่ะดูตรงนั้นสิคะไม่อยากจะเดินเข้าไปเลยนะคะเพราะว่ามันมืดมากๆเลยเนาะโอ้ย ตกใจอะไปจ้า เอาล่ะ เฮ้ย ฮะเออเออเออทุกคนได้ยินเสียงเหมือนโมยจังไหมคะว่ามันมีเสียงดนตรีมาจากข้างบนจริงๆนะคะแล้วเสียงที่ดูชัดเจนที่สุดนะคะก็คือเสียงเปียโนค่ะฮะ อย่าบอกนะว่าไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องจริงอะเฮ้ย ดูสิคือตอนนี้นะคะทุกคนเสียงเนี่ยมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะห้องดนตรีนี่ไงเจอแล้วเสียงมาจากห้องนี้เลยค่ะแล้วก็อู้ เฮ้ยอะไรนั่นน่ะเห็นเหมือนปอไหมคะว่าตรงนั้นน่ะมันมีเงาผู้หญิงนะคะเป็นเงาดำๆค่ะอย่าบอกนะว่าเฮ้ยตรงนี้ก็มีค่ะคือตอนนี้นะคะเราเนี่ยเจอเงาผู้หญิงนะคะที่เป็นผมยาวเนี่ยถึงสองคนเลยนะคะแล้วก็ในห้องนี้เนี่ยมีเปียโนนะคะทั้งหมดเลยค่ะเราต้องเข้าไปดูให้ชัดๆนะคะอุ้ยชัดเลยเสียงเนี่ยมาจากห้องนี้จริงๆด้วยอะโอ้โห นั่นไงแปลว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาเนี่ยกำลังเล่นเปียโนอยู่จริงๆด้วยนะคะตรงกับเวลาที่มีคนบอกพอดีเลยนะคะน่ากลัวชะมัดเลยแล้วผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นนะคะก็เล่นเปียโนเหมือนกันค่ะเออหวัดดีค่ะ เขาไม่ตอบเราแฮะจะบอกว่าทั้งสองคนนี้นะคะลักษณะเนี่ยเหมือนจะเป็นฝาแฝดกันเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามีทรงผมแล้วก็รูปร่างเนี่ยเหมือนกันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแย่ละแย่ละแบบนี้เราต้องรีบไปก่อนนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราขอเซลฟี่ไว้เป็นหลักฐานดีกว่านะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะคะเอาล่ะนะมุมนี้แหละสวยเลยแชะ แล้วก็แชะโอ้โห ตอนนี้เราก็มีหลักฐานนะคะทั้งสองรูปเลยค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องดนตรีนะคะมันเป็นเรื่องจริงค่ะทุกคนตอนนี้เรารีบกลับบ้านดีกว่านะคะก่อนที่เขาทั้งสองคนเนี่ยจะลุกขึ้นมาหาเรานะคะหุยน่ากลัวอยู่นะเนี่ยไปค่ะทุกคนปั่นจักรยานกลับบ้านดีกว่านะคะหูยแล้วคือตอนนี้นะคะโคตรมืดเลยอะเพราะว่าตอนนี้นะคะมันใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะทุกคนขับดีๆเด้อเพื่อนอย่างน้อยนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็ได้เบาะแสเพิ่มนะคะว่าเอิมผู้หญิงที่มีหลายๆคนเห็นนะคะมันคือเรื่องจริงนะคะไม่ใช่ว่าจะมีใครเนี่ยปลอมขึ้นมานะคะไปดีกว่าค่ะสงสัยคืนนี้เนี่ยเราเนี่ยฝันร้ายแน่นอนเลยอะหวังว่าเขาทั้งสองคนนะคะจะไม่ตามเรามาที่บ้านนะคะเนี่ยไปค่ะทุกคน เขานอนค่ะน่ากลัวชะมัดเลยอะดีนะคะที่เขาเนี่ยไม่หันมามองเราเลยนะคะคือเหมือนเขาเนี่ยจะทำหน้าที่แค่อยู่ตรงนั้นแล้วก็คอยเล่นเปียโนนะคะวนไปเวลาเดิมซ้ำๆทุกวันนะคะทุกคนซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองฝาแฝดที่อยู่ในห้องนั้นนะคะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ปอได้พาเพื่อนๆนะคะมาไขปริศนานะคะเกี่ยวกับข่าวลือนะคะที่อยู่ในห้องดนตรีนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยสร้างมานะคะเพื่อคอนเทนต์เท่านั้นนะคะเพื่อนๆหวังว่าน้องๆนะคะจะชอบกันนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะให้ปอด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน